เม่น้ำหนึ่งงานเข้า ศาลเรียกไต่สวนปมฝ่าฝืนคำสั่ง หลังยังใบ้หวยและชวนเล่นการพนัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีศาลอาญามีนบุรี มีคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องเม่น้ำหนึ่ง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นักใบ้หวยชื่อดัง เป็นจำเลย ฐานประกาศชักชวนบุคคลให้เล่นการพนันออนไลน์ ไม่ว่าโดยตรงหรือทางอ้อมโดยฝ่าฝืนกฎหมาย ซึ่งในครั้งนั้น ศาลพิพากษาจำคุก สาม ปี ปรับ ห้าพัน บาท จำเลยให้การรับสารภาพ คงจำคุก หนึ่ง ปี หก เดือน ปรับ สองพันห้าร้อย บาท ให้คุมประพฤติ หนึ่ง ปี รอลงอาญาไว้ หนึ่ง ปี รายงานตัว สี่ ครั้ง และศาลสั่งห้ามจำเลยประกาศชักชวนบุคคล ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ให้เข้าเล่นการพนันออนไลน์ หากฝ่าฝืนคำสั่งศาล ศาลจะเพิกถอนคำสั่งรอลงอาญา และให้นำโทษจำคุกที่รอไว้มาบังคับลงโทษต่อไป ล่าสุดมีรายงานจากสำนักงานคุมความประพฤติมีนบุรีว่า สำนักงานคุมประพฤติได้รายงานไปยังอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญามีนบุรีว่า จากการสืบเสาะคุมความประพฤติ เจ้าหน้าที่คุมประพฤติได้พบพฤติกรรมของเม่น้ำหนึ่ง มีพฤติกรรมใบ้หวย ชักชวนคนเล่นการพนันหวยงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา และในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่กำลังจะมาถึง อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของศาล ศาลอาญามีนบุรีจึงมีคำสั่งออกหมายเรียกเม่น้ำหนึ่ง มาไต่สวนถึงเหตุการณ์ฝ่าฝืนคำสั่งดังกล่าว ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด